สามนะคะที่มาเก็บ เห็ดนะคะ ก็มาดูแล้วช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าจะเห็นอยู่ประมาณสามดอกยังไม่ได้เก็บนะคะ ก็ วันนี้ก็จะมาเก็บนะคะ ได้ไม่เยอะนะคะ ก็กำลังขึ้นมานะคะ พรุ่งนี้ก็คงจะมีให้เก็บอีกนะคะ นี้นะคะ ก็ วันนี้ถ้าไม่เก็บก็คงจะฝ่อนะ กลัวจะฝ่อนะคะ ก็คือเก็บเลยดีกว่าตัวนี้นะคะ นี่นะคะ เอาไปทำกับข้าวก็ก็แก๊กๆเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ ก็จะมี เป็นอาหารของสัตว์ นะคะ พวกอะไรอะ พวก ด้วง พวก กิ้งกือนะคะ กิ้งกือ สแนลนะคะ สแนลก็ หอยทากนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะ ก็เห็นอยู่สามดอกนะคะ เมื่อเช้าก็เห็นสามดอก ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น เชื้อของเห็ดนะคะ ตรงนี้ เชื้อของเห็ดนะคะ ตัวนี้นะคะที่เราเห็นนี่ก็น่าจะเป็นเชื้อที่เจาะที่จะเป็นตัวดอกใหม่นะคะ เมื่อเช้าตัวนี้นะคะไม่เจอนะคะ ตัวนี้ไม่เมื่อเช้านะคะเนี่ย มันจะเหมือนจะบานนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้บานนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเชื้อก้อนใหม่นะคะ ที่จะโผล่ให้เราเห็นพวกนี้นะคะ เดี๋ยวดูต่อไปนะคะ เราก็ไม่ได้ทำไว้เผื่อเดินเนาะ ก็คงจะมีอีกนะคะ พวก ตัวนี้ ตัวนี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเห็นเป็น เป็นช่อดอกอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมี ขึ้นน้อย นึกขึ้นน้อยนะคะ สำหรับมือใหม่ก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆ ว่ามันเพิ่งให้ผลผลิตเรามาเห็นก็สามสี่ สี่ครั้งแล้วแหละ สี่วัน สี่ครั้งนะคะ ก่อนหน้านั้นก็คือไม่ได้มาเปิดนะคะ ก็มาเปิดตอนนี้ก็ ถ้าถือว่า ถ้าถือว่าจะทำเป็นธุรกิจก็คือมือเรายังไม่ถึงนะคะ เรากำลัง เป็นการทดลองไปนะคะ ทำมาสองสามครั้งแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ ได้รับความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะ เห็ด เห็ด เห็ดฟางนะคะ ก็ ลองทุกสูตรมาแล้วนะคะ คือการทำอะไรก็ตามแต่ถ้าเราทำแล้วฝีมือเรายังไม่ถึง เรายังไม่เข้าขั้น เราอย่าเพิ่งไปทำ มันเยอะเกินไปนะคะ เพราะข้อผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นได้สูงมากนะคะ นี่อันนี้หว่านเชื้อเยอะมากนะคะ แต่ว่าออกนิดเดียวนะคะ ก็ถือว่ายังไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะ เดี๋ยวก็จะทำต่อไปอีก คนที่เขาทำเป็นแล้วเขาทำยังไงเขาก็ได้ แต่เราทำยังไม่เป็นเนี่ย วันนี้ได้สามดอก นะคะ สามดอก สามดอกสวยๆอยู่นะคะ สวยนะคะ